สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ ใกล้ๆสี่แยกพนัสนิคมครับ มาแวะเซเว่นซื้อ ของกินนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไป หาคุณแม่นะครับ ตามชมกันเลยนะครับ ตอนนี้จอดอยู่หน้าเซเว่นใกล้สี่แยกพนัสนิคม ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับ ตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปฉะเชิงเทรา เลี้ยวขวาไปบ้านบึงได้ ตรงไปเนี่ยเข้าไปตลาดนะครับ ข้างหน้าก็เป็นเจดาข้าวต้มปลาพนัสนิคมเจ้าเก่า ข้างหน้า มีป้ายบอกอยู่ ท้ายรถก็มี หลังรถมีคนจอดรถ มอเตอร์ไซค์จอดรออยู่ จอดจะซื้ออะไรก็ไม่รู้ อ่าลงแล้วลงรถแล้ว เข้าเซเว่น คันหน้าก็เป็นรถอะไร แลนด์โรเวอร์ป่ะ เออแวะอ๋อไม่ได้เข้าเซเว่นจอดซื้อ มาซื้ออะไรเนี่ยร้านซ้ายมือนี่ อ๋อมาสวัสดีทักทาย จอดร้านข้างหน้าซ้ายมือ ติดกับเซเว่นไม่ได้เข้าเซเว่น แต่จอดรถอยู่หลังรถเรา มอเตอร์ไซค์ พนัสวิศวกรรม ร้านพนัสวิศวกรรมขายอะไร ในร้านเห็นโชว์อยู่ มีอะไร ขวดใส่อะไร น้ำแดงๆขวดอะไร แล้วก็มีเก้าอี้โยกนั่งเฝ้าหน้าร้าน แล้วก็มีรูปภาพ อ๋อน่าจะเป็นร้านทำกรอบรูปแล้วมั้ง มีรูปพระรูปคน อยู่ในตู้ มีต้นไม้อยู่หน้าบ้าน กลับหน้าได้ไหมเนี่ย ไม่เคยใช้เลยกล้อง กดไปจะดับป่ะ กล้องกลับหน้ารถได้ไหมลองกดดูเนาะ ถ้าถ้าตัดก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ลองกดลองกดดู ปุ๊บ ไม่กลับ ไม่มา กดมากดก็ไม่มา กล้องไม่กลับ กล้องไม่กลับห้านาทีแล้ว เอาละ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ